ไว้นี่ดิพี่ล็อก หนักไหมนั่นนั่นนั่นเตะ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 
เริ่มหมดแรงแล้ว
หนึ่งสองสาม
น้องครับ น้ำก็เยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราก็จะพาไป ทำฝาย กั้นน้ำ ไว้
เอาไว้เอาไว้
ฝายชะลอน้ำแม่บอกฝายชะลอน้ำ
เราจะรอน้ำ ไม่อยากใช้คำว่าจะรอน้ำ
<laughs> เดี๋ยวถ่าย ให้เห็นหน้าสักหน่อยสิ ฝายกั้นน้ำให้แม่เอาไว้ รดผัก ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้ามาอันนี้เป็น อะไรอะสวน
โอ้ยเนี่ย
มะพร้าวของคุณสุประชัยนะคะ ประมาณ ประมาณสี่ห้าปีได้แล้ว ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ออกจันทร์แล้วมั้ง
ไอ้เหรอเพื่อจับหมด
ไม่เคยอะเคยเอามาเล่นต้นนี้ต้น
ก่อนนี้ลงมึงต้องเอาไปอะไรวะครูเอาไปวิจัยอ่ะ
อืมทำอะไรไม่รู้ตอนนั้นจำไม่ได้
วิ
ต้นนี้เนี่ยง่ายสุดแล้วเนี่ย
แต่มันติดไอ้พวกนี้เยอะเลยนะ
ตัดตัดไผ่ไปทำอะไรคะ
ทำไม่นี้ทำที่กั้นน้ำ กั้นกระสอบ
มีอะไรเยอะ
ทำที่กั้นกระสอบ เราจะกั้นกันตรงนี้ใช่ไหม
หนู
ตรงไหนเราจะกั้นกันตรงนู้น
นี่ หนู ไม่ใช่ตรงนี้เนี่ย
ไหน
จับปูกัน
ตรงตรงไฟเนี่ยตรงท้ายมันเนี่ย
ตรง ตรงท้ายนี้ <laughs> ชุดชุดเข้าป่าละ
ที่เข้าป่า
เนี่ยมันต้องกั้นตรงนี้
พี่เดี๋ยวพี่ตกตก
กั้นตรงนี้ อ๋อน้ำเย็น เออ
หาปูก่อนหาปูก่อนหาปูก่อน หาปูก่อน
กั้นตรงนี้เหรอ
กั้นตรงนี้นะ
นี่จ้ากั้นตรงนี้
เฮ้ยพี่ลม
อันนั้นเด็กหาปูที่ใส่ชุดมิกกี้เมาส์อะ เด็กหาปู
หารายได้เสริม
เต้นดิเต้นดิยาวีจะปูได้ก็เต้นดิ
ไม่ใช่
ไหนดูซิ
กูอะไรยังมีกูหนีปีวะ
เออ เออเอาดิปูเดี๋ยวเว้ย
<laughs> ดูซิได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว
ถ่ายถ่ายที่ปูอ่ะพี่ต๊อบแล้วก็
มาเอาเอาปูเอาปูมาดู
ใส่เพลงใส่เพลงใส่นี่อินเสิร์ต
เดี๋ยวเต้เดี๋ยวเว้ย
ปูหนีปี
ปูนี่อีปีอีปี
เออ เดี๋ยวเต้เดี๋ยวปูเต้อ่ะ
ว้าว
เจอแล้วหนึ่งตัว
ไหนดูสิ
นี่นะ ของท่อนนี้เลยนะ
นี่
เหรียญเนี่ยต้องมาเหรียญนี่หนา
ตัวเล็ก
เหรียญนี่ไม่ได้มันบาง
สามตัวแล้วมีเมียนได้ปูสามตัวแล้ว
ได้แล้วจ้าไผ่
อู้หนาม
โอ้ยมันไปนู่นแล้วน่ะดำดำไปนู่นแล้ว
อันนี้ลากไปไหนไปทำอะไรคะ
อ่าทำ คานกั้น
อะไรนะ
ทำคานกั้น
คานกั้น
ระวังมีด
เขาเรียกว่าคานกั้นนะคะทุกคน
โอ้โหโคตรหนักเลยวะ
ตาได้หลายตัวแล้ว
เนี่ยขุดทำเป็นร่องไปที่ไหน จอบมันหน่อย
แล้วเราเดินข้ามได้ไหม
จอบ ฮะ
แล้วไว้สำหรับเราเดินข้ามปะ
ได้เดี๋ยวทำก็สองสาม
ไม่ มันต้องแบบมีสักสอง
ก็สามท่อน
สองท่อน สามท่อน
จอบใช่ไหม
ตัวปู
เอา จอบมาหน่อย
แล้วจะแล้วจะแล้วจะแล้วมันหลุดจะทำไงอ่ะ
ลากไปดิลากไป ลากเอาไปขึ้นบนนู้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินให้ดำมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้หาปูค่ะ หาปู
เนี่ยน่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ฝ่ายเสบียงอาหาร
เอาปูก็เอาปูเอามันไป
ของเรา จะมีน้ำ
ในนี้มีปูเยอะมาก
เราไม่ได้โฆษณานะคะ อันเนี้ย
เนี่ย
ค่าโฆษณาก็ไม่ได้
ไม่มีสปอนเซอร์
เนี่ยดำมันเลย
แฟนต้า
เว้ยปูอ่ะเว้ย
แฟนต้าต้องเข้าแล้วล่ะ ฝ่ายสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
ง่ายจะตายไปเลย
น้องเขาก็กำลัง กำลังอะไรอะ
บัน
กำลังตัดแต่ง ให้สามารถแบบนั่งได้ นั่งห้อยขา
ตอนนั้นแมวออกไปก่อนนะไม้ตอนนั้นเดี๋ยวดีดเอา
กินลม
ไม้แห้งอ่ะ
ชมวิว
อืม
ฟังเพลงเล่น เอ็ม วี
โลมไม่ทำช่องลมเลย คนดูชอบดูลมเยอะ
ฮะ
บอกคนชอบดูลมเยอะลมไม่ทำช่อง
เออ
มัน TikTok อะ
ลม
อ่า
ฮะ
TikTok อะ
อืม
ทำแล้วก็ไปลง TikTok ตอนนี้เด็กหาปูได้กี่ตัวแล้วจ๊ะ
มันบางกันดีเนี่ย
ไหนดูสิ
ได้เยอะ
ปูเยอะมาก
สมุนสมุนนอนเต็มเลย
มานั่งช่วยเลยวิ มาแล้ว
ไม่เป็นไรอย่าช่วย
วาง
ท่อนที่สองค่ะ มาแล้ว ท่อนที่สอง
เดี๋ยวไปตัดเองนะ
บอกก่อน ไปก่อน
ถอยก่อน ถอยก่อน
ทำไมอะติด
ถอดรองเท้า
เสียบลงได้ไหม
เอาต้องสภาฟูหน่อย
มันจะแข็งพอเรื่องไหม
อ่ะ
ไปวางไว้ตรงนี้วางไว้ก่อน อ่ะ
ไม้ไผ่เลย ขอไม้ไผ่
ยกไหวเปล่าเอ้ยเจ๊เจ๊
ทำ
พลาดเลยจ้าสองอัน
เอาไปข้างหน้าข้างหลัง
เล่นมวยปั้มได้เลย
ข้างหลังก็ได้มั้ง
มวยทะเลไม่ใช่มวยปั้ม
อีกนิดนึง
มาอาซาเดี๋ยวหนูไปหาปูต่อ
ต้องพาให้มันข้ามไป
ไหนพี่ลง เอออย่างนั้นนะมั้ง
เออเออ
เออ
เนี่ยมันก็โน่
ได้แล้ว
เออได้แล้ว
Okay.
โอเคแต่มันจะติดตรงนี้หน่อยนะ
ว่าเล่นเลย
เล่นไอ้นี่อะไรอะ
มวยทะเล
<laughs>
เอาเอากระเป๋ามาก่อน
เด็กเก็บปูเจออีกแล้วจ้า อาใส่
อิ๊ว
นี่ อันนี้เสบียงค่ะ มะยมอันนี้มะยมอะไรนะ
ยมดอง
มะยมดอง
ดูปูใครรู้นะ
นี่ น้ำจิ้มแซ่บซีด
เค็มแล้วตอนนี้
ไหนลองชิมสิ กาวีลองชิมสิ
อาจจะอร่อยไหมอ่ะ
มันจะทำท่าแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
เออ
อืม
จิ้ม
อร่อย
เป็นไง
ใครเนี่ย
เออ ไม่เข้าถึงรสชาติเลย นี่
รสชาติ รสชาติอร่อยอยู่นะ เปรี้ยวหน่อย อืมอร่อย
อืม
Okay.
เนื้อปลา
กันคันเมื่อไหร่ ตกน้ำแข็งวะ
ตอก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 โอ้ยน้ำไผ่ออกมาเลยอะ น้ำไผ่น่าจะหวานน่าดูเลย
ตอนนี้เอา
เมย์พี่มิมชอบสีอะไร
ไม้มาเพิ
พี่มิมช่อบสีอะไร
ม เป็นสามอัน
วันอังคาร ทำหน้าเปรี้ยว
อันนี้ ตอกหลัก
ไม่ให้กระสอบ ไม่ให้กระสอบทรายมันไหล
เหรอ ไม่ให้กระสอบทรายมันไหล
เรื่องไม้ไผ่ตกร่วงก็ซื้อนะ
โอ้โห
แล้วต่อให้ตลอดแนวนู่นแหละ
คนโฟกัสที่ตีนนะคะ
ตัวอันเดียว
โอ้โหดูที่ตีนนี่ทำไม
เดินไม้ไผ่อันเดียว
อย่างนี้เนี่ยมันต้องต่ออีก
เออไม้ไผ่อันเดียวเราก็เดินได้แล้วนะ
งั้นมันไหล ยาเดินไม่ได้ดิ เดี๋ยวอะยาได้สองตัวล่วงตับ
เด็กจับปูนะคะ ไหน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 ปู
นี่นี่นี่
ตากล้อง อ้วน
นี่ค่ะ
ไปก็ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ อะไรนะกรอกทรายใส่ทราย
ใส่ทราย มาดูตรงนี้
สายใส่กระสอบ
เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็ไหล
นี่ตรงนี้ เอาดินตรงนี้เหรอ
เออดินตรงนี้เดี๋ยวดินตรงใกล้ๆเนี่ยหนังดินทรายนี่
กัน
อย่างน้อย
ใส่
น้ำก่อน
ต้องห้า
ประมาณยี่สิบกระสอบนะคะทุกคน
ห้าหกลูกแล้ว พอสุดเต็มนี่ก็โห
แล้วก็เอามาวางตรง
ไหล
เนี่ยลากไว้อย่างนั้นพี่ลองชืด
นี้
ชืดแต่ระวังตอตรงนี้ด้วยเผื่อมันรั่ว
อ่านะ จะทิ้งน้ำปาก
วันหนูจะยกให้ดูนะ พลังเสร็จ
ตอนนี้ได้กี่กระสอบแล้ว
น้ำใสมาก
ตอนนี้ได้กี่กระสอบแล้ว
เอ้ยยกยก
สองสาม
มาหนูขอยกตูด
สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกระสอบเอง
มามาตรงนี้
ยี่สิบกว่าเนี่ย
เย้ ไม่ออก มันไม่ออก
เดี๋ยวจะสับแม่แม่จะต่อขาเนี่ย มาทางเนี้ย ดันเออ นั่นแหละต้องดันอย่างนั้นแหละ
หนึ่ง
เปียกอีกแล้วเปียกก็ยังมัน
สองสาม
เออน่ะ
หนึ่งสองสาม
ต้องใช้อย่างนั้นแหละถึงจะไป
เออลงลงน้ำน้ำลึกก็สบายแล้ว
อืม
เบาเบา
โอเค หนึ่งสองสาม
แล้วถึงบอกตอกอย่างนี้จะดีกว่าเนี่
อ๋อแค่นี้แหละ
เดี๋ยวไปเอาต่อ
ยตอกแล้วก็ลากไปแล้วก็แค่ที่เดินเด็ก
พอพอพอ
หนึ่ง
ไม่มีใครจับ
สอง สาม ฮะหนึ่งสองสาม
อืม
เห็นไหมเขาก็
พอแค่นี้
แปดลูกละอีกแปด สิบลูก
หมดแล้วจ้า
Okay.
เดี๋ยววียกมาปะนะ เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ไว้นี่นี่พี่น้อง หนักไหมนั่นนั่นนั่นเตะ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 
เริ่มหมดแรงแล้วมันเรียกหมดแรง อ่ะหนึ่ง
าม
หนึ่งสองสาม
สองสอง
มันยังไม่ไหว
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว
ดีแล้วไม่ได้กิน
คลองมันแห้ง ไม่มีน้ำ ก็คลิปนี้ขอลาไปด้วยภาพน้องหมานะคะ
ขึ้นแล้ว